กะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวสีลัดหมดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะอยู่ภายในอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดคือเก่า กะซึ่งมื้อนี้ทุกคนเนาะบ่าวสีลัดก็ได้มาเปิดใจสาวโสดอีกแล้วทุกคนเลย แต่ว่าสาวโสดคนนี้ก็บ่าวสีลัดนี่ก็มาเปิดใจเพิ่นนี่ก็หลายทีหลายเทื่อแล้วแหละทุกคนเด้ยอ่าแต่ก็ มื้อนี้เพิ่นจักเป็นจั่งใดเนาะหรือว่าเพิ่นบ่มีคนลมแล้วบ่หรือว่าคนที่คุยนี่เงียบหายไปเบิดบ่หรือว่าแนวใดเนาะเพิ่นก็ได้ติดต่อมาหาอ่าทางบ่าวสีลัดนี่ว่าให้มาเปิดใจให้เพิ่นใหม่แหน่เนาะคือเพิ่นบ่มีคนลมแล้วเพิ่นว่าทุกคนเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็บ่าวสีลัดก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนนี่แหละอ่าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลก์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเนาะอ่าหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทุกคนเนาะเพื่อแบบว่าจะบ่ได้ผิดพลาด อ่าข่าวสารเกี่ยวกับสาวโสดหน้าใหม่เนาะเพื่อแบบว่าจะทันหมู่ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะเอออ่ะสำหรับมื้อนี้ก็เราก็สิได้เข้าไปหาทางสาวโสดเราคนนี้กันเลยโดยสบายด
สีบายดี
อืมมาพ้อกับน้องแอนนาเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะก็เพิ่นนี่ก็ห่างเหินไปหลายอ่าหลายมื้อหลายวันหลายเดือนเพิ่นว่าอ่าเป็นจั่งใดน้องหล้ามื้อนี้คือว่าให้ออกมาถ่ายคลิปถ่ายทำได้แหน่
ตอนนั้นก็ปิดคลิปไว้ซื่อแบบมันจังมันวุ่นวายแล้วก็เลยปิดคลิปไว้ก่อนซี้นะ
วุ่นวาย
แม่
เลยปิดคลิปปิดคลิปโจะถ่ายคลิปไว้ก่อน
โดย โดย
อืมเป็นแล้วมื้อนี้จั่งใดคือว่าอยากออกมาถ่ายคลิปซั้นน่ะ
ก็เลยแบบมาถ่ายคือเก่าหั้นแหละ แบบเราปิดคลิปไว้โดนแล้วหั้นนะ แบบมันยากหั้นนะ
ถ่ายแบบใดถ่ายอยากมีผู้บ่าวบ่หรือว่าแนวใด
โดย
เอออ่าหลานก็ซ้อเนาะดื้อเด้อตอนหำเด้อดื้อน่ะคืออยากได้ผู้บ่าว
โดย
อืมผู้บ่าวที่เคยลมมาก่อนเดะซะ
ก็เพิ่นก็บ่ได้คุยกันแล้ว
อย่าลมกันแล้ว
เรื่องลมก็เพิ่นก็ลมอยู่ แต่ว่าว่าสิมาก็บ่มาซี้นะ
อืมเว้าว่าสิมาแต่ก็บ่มา
โดย
ก็เลยเฮ็ดทางนี้เออเป็นการแบบเสียเวลาจั่งซี้แม่นบ่
โดย
ก็เลยอยากหาผู้ใหม่บ่บัดนี้
โดย
เอ้าเพิ่นสิบ่เสียใจบ่พู้นน่ะเนาะเอ้าถ้าว่าอยากมีผู้บ่าวอีกรอบนี้นี่อยากมักผู้บ่าวทางใดอีกบัดนี้น่ะ
ทางใดก็ได้เบิด
คือเก่าอีก
โดย
อืมอายุก็ยังส่ำเก่าบ่จักปีหาจักปีอายุนี่
มันอายุพันบ่หลาย
ผู้บ่าวห้าสิบหกสิบนี่ลมได้บ่
ได้
ได้แม่นบ่
โดย
อืมพอร้างพอหยังก็ลมได้คือเก่า
โดย
อื
ได้
มแล้วเป็นจั่งใดน้องหล้าคือคือที่ผ่านมาก็เห็นน้องนี่ก็ลมกับอ้ายหยังก็อ้ายอุดมบ่
โดย
อ่าทุกมื้อนี้ก็อย่าคุยกันแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ถ้าเพิ่นสิโทรมาก็โทรมาอยู่แบบ โทรมาแบบตามเทื่อโทรมาเทื่อหนึ่งซี้นะ
อืม เพิ่นแต่ล่าสุดก็คือเพิ่นว่าเพิ่นสิมา
โดย
ฮอดมื้อมาแล้วเพิ่นบ่มานะนี่แม่นบ่
โดยเพิ่นว่าบิดหลังออกพรรษา จนฮอดบิดหลังออกพรรษาจนโดนยังบ่เห็นมา
จนบิดเป็นเดือนแล้วเนาะจนเดือนใหม่แล้วแม่นบ่
โดย โดย
ก็ยังบ่มาอยู่อืม
ปาก
หลานบ่
โดย
อืม <laughs> คิดว่าลูกเจ้าบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อืมเจ้ายังบ่ทันมีลูกเด้เนาะ
ยังบ่มี
เออเป็นหลานเพิ่นเนาะทุกคนเลยแล้วแล้วกินข้าวเกี่ยวน้ำนะ
ยังอยู่
บ่ได้ออกไปเกี่ยวบ่มื้อนี้
ก็ออกไปอยู่
ถ่ายคลิปแล้วนี่ออกแม่นบ่
โดย
อืม <coughs> มีไผแหน่ล่ะมาถ่ายคลิปเจ้านี่
ยังบ่มีไผ
ยังบ่มีบ่
โดย
อยากหาผู้บ่าว
โดย
อยากมีผู้บ่าวแล้วคันมีคันสิมีคนมาขอนี่เอาบ่นี่
ก็เอา
เอาแม่นบ่
โดย
สิบอกอ้ายอุดมได้ใดซะคันมีคนมาขอนี่
ก็บอกว่าแต่เพิ่นจักเพิ่นสิใจหรือบ่ ถ้าสิบ่มาขอก็บ่เว้าบ่บอก
สรุปน้องกับอ้ายอุดมบ่ได้บ่ได้เป็นแฟนกันบ่
เรื่องว่าเป็นแฟนก็เป็นอยู่แต่ว่าแบบว่าสิมาขอก็คือบ่มาขอแบบว่าคือบ่แม่นแฟนกันส่ำนี้นะ
เออคิดว่าเราหยอกซื่อๆ
โดย
อืมอ่ะอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือคืออันออกจากปากน้องแอนนาเองเนาะที่เว้าออกมาก็คือเคยเว้ากันแล้วตกลงกันแล้วเนาะนัด
โดย
ฮอดมื้อฮอดยามว่าสิมาแต่ก็บ่มาแม่นบ่ก็เงียบไปแม่นบ่
โดย
เพิ่นบ่ได้คาเวียกคางานหยังติบ่
เพิ่นก็แค่แบบส่งของเพิ่นว่าเพิ่นว่าหลังวิถีหลังออกพรรษาเพิ่นสิมาขอ เพิ่นก็ตอบแบบนี้ พวก พวกเราก็เลยว่าตกลงกันว่าว่าออกพรรษาอีหลี แล้วก็บ่มาเลย
อ๋อ <laughs> ในส่วนที่เพิ่นสิมาขอนี่เพิ่นให้ค่าดองน้องเท่าใดนี่
แต่กี้พากันเว้าค่าดองนี่ก็หกหมื่นหนึ่ง
หกหมื่นแม่นบ่
โดย
อืมมีงัวมีคำนำบ่
มีคำบาทเดียว
คำบาทเดียวงัวได้จักโต
งัวบ่มี
บ่มีงัวเนาะคือเว้ากับอ้ายอุดมตอนนี้เนาะ
โดย โดย
อืมถ้าว่ามีผู้บ่าวคนใหม่เข้ามานี่สิเอาส่ำเก่าบ่
ก็ยังบ่รู้ว่าสิเอาส่ำใด
<laughs> ยังบ่รู้แม่นบ่
โดย
คนใหม่ก็เว้ากันใหม่อีกแหล้วเนาะ
โดย
อืมอือๆๆ <coughs> น้องมักผู้บ่าวเป็นคนแนวใดมักผู้บ่าวนี่มักคนหน้าตาดีบ่หรือว่ามักคนผิวขาวดำหยัง
ใดก็ได้เบิดบ่ว่า
บ่เลือกแหน่บ่
โดย บ่ได้เลือกเลย
ขี้ร้ายหรือบ่ขี้ร้ายหรืองามก็มักแม่นบ่
โดย
อืมผู้บ่าวกินเหล้าเมาสุรานี่ก็มักแม่นบ่
ถ้าว่ากินเหล้ากินหยังก็บ่ค่อยมักปานใดซี้นะ
บ่ค่อยมักแม่นบ่
โดย
ในส่วนตัวน้องเองนี่กินอยู่บ่
ก็บ่ได้สู้กินปานใด
อ๋อในส่วนตัวก็บ่มักกินอยู่แล้ว
โดย
ก็เลยบ่มักแบบผู้บ่าวกินเมาดื่มสุราเนาะ
โดย
อืมถ้าเพิ่นอยากได้น้องแอนนาไปอยู่นำนี่ไปนำเพิ่นได้อีหลีบ่นี่
ก็ได้
คักแน่บ่
โดย
จักเปอร์เซ็นต์คำว่าได้น้องนี่
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่
โดย
บ่แม่นว่าเพิ่นสิมาขอเอาไปอยู่นำแล้วไปบ่ได้เดะบ่ได้เดะจั่งนี้เดะ
ก็ไปได้
ถามถามแม่แล้วบ่
เรื่องถามมันเพิ่นก็ให้ไปอยู่
อืมแต่ว่าเคยถามมาแล้ว
โดย
อืมแต่ว่าแม่ก็อนุญาตให้ไปอยู่เนาะ
โดย
อืม <coughs> ตั้งแต่เปิดคลิปมานี่มีหนุ่มไทยมาหาจักเทื่อแล้วนี่
มาหาสองเทื่อ
สองเทื่อ
โดย
สำหรับคนที่มาหาน้องนั้นน้องมักอยู่บ่
มีคนเดียวที่เคยมัก
คนใด
หากบ่อยากเว้าถึงเพิ่น <chuckles>
<laughs> เว้าถึงเป็นจั่งใดเว้าถึงเป็นจั่งใดคิดฮอดเพิ่นบ่
ก็บ่ได้คิดฮอดแต่หากเราบ่อยากเว้าเพิ่น เพิ่นก็กลับมาเพิ่นก็บ่ติดต่อมาแล้ว
อ๋อเพิ่นเคยปัจจุบันนี้เพิ่นยังมาอยู่บ่แถวแถวลาวเรานี่
เพิ่นบ่ได้มาแล้ว
บ่ได้มาแล้วแต่มีคนหนึ่งที่น้องมัก
โดย โดย
อืมแต่ขอปิดชื่อไว้ก่อนเนาะ
โดย
เออที่ว่าเอาง่ายๆคือเป็นคนเคยมักเนาะ
โดย
อ่าเป็นคนที่น้องนี่เห็นแล้วคือว่าคิดว่ามักแต่ก็บ่แม่นเนื้อคู่เราเนาะ
โดย
อ่าหาคนใหม่ถ้าเกิดว่าน้องเปิดคลิปเปิดใจใหม่จั่งซี้เนาะแบบมีหนุ่มๆสิมาหานี่ก็มาได้คือเก่าแม่นบ่
มาได้คือเก่า
มาได้คือเก่าเนาะ
โดย
อืมมาเอาไปอยู่เลยนี่พร้อมบ่
ก็พ้อคือกัน <chuckles>
ก็พร้อมคือกันเนาะทุกคนเออมาแบบใดมาแบบมาขอเอาเลย
โดย
มาขอแล้วก็ไปอยู่นำได้เลย
โดย
อืมไปอยู่นำเพิ่นนี่น้องนายเฮ็ดหยังแหน่เป็นอยู่แบบเวียกงานเรือนชานนี่บ่
เป็นเบิด
นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นหมดบ่
โดย
หุงข้าวเดะ
ก็เป็น
บางทีเนาะไปอยู่ประเทศไทยเพิ่นอาจจะกินแบบข้าวข้าวหุงข้าวจ้าวข้าวหยังนี่หั้นนะ
โดย
หรือว่าเพิ่นเอิ้นอีกหนึ่งคือข้าวสวยเพิ่นเอิ้นนะบ้านเพิ่นเอิ้นนะ
โดย
เป็นบ่
ก็เป็น
อืมเคยเฮ็ดแล้วบ่
เคยแล้ว
เคยเฮ็ดแล้วเนาะ
โดย
เออเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังกับน้ำก็เรียบร้อยเป็นหมด
โดย
แซ่บบ่
ก็แซ่บอยู่ <chuckles>
<laughs> ทุกมื้อนี้น้องเฮ็ดอยู่บ่ทุกมื้อนี้
ก็เฮ็ดคือเก่า
เฮ็ดคือเก่าเนาะ
โดย
นอนนอนไสนอนเรือนเอื้อยบ่หรือลงไปนอนเรือนลุ่มพู้น
นอนนำลุ่มพู้นแล้วก็ย่างขึ้นมาขายของ
นอนเรือนลุ่ม อืมขายของตลาดนัดนี้
โดย
ขายหยังมื้อนี้น่ะ
ขายบักถั่ว
ขายเบิดบ่
ก็เบิด
เบิดเนาะผู้สาวขายเนาะเออ
โดย <chuckles>
มักถั่วมาไสมักถั่วปลูกเองบ่
บักถั่วปลูกเอง
ไผปลูกน้องบ่ปลูกหรือว่าแม่ปลูก
แม่เพิ่นก็ปลูก แม่เพิ่นเป็นคนปลูก
อืมแม่เป็นคนปลูก
โดย
แต่น้องเป็นคนมาขาย
โดย
ขายได้เงินเท่าใดให้แม่บ่หรือเอาเองเงินนี่
ให้แม่
<laughs> ได้ขอนำเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้ขอ
บ่ได้ขอให้เพิ่นเบิดเลย
โดย
อืมแล้วทุกมื้อน้องก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่อยู่บ้านนี่
ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง มีแต่ไปเกี่ยวข้าว
มีแต่ไปเกี่ยวข้าว
โดย
สิแล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าว
ก็ยังเหลือประมาณหกไร่นี่แหละ
ยังหกไร่
โดย
จักคนเกี่ยวนะ
ก็ประมาณมีแต่พ่อแม่กับ อะ กับเอื้อยนี่แหละ
อืมอีกบ่กี่มื้อก็แล้วแหล้วเนาะ
โดย
อืมย้านว่ายังบ่ทันแล้วสิหาผู้บ่าวมาเกี่ยวช่วยซั้นดอก <laughs> เอาบ่ผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวช่วย
เพิ่นอยากมาก็ยินดีให้เพิ่นมาเกี่ยวช่วยก็ให้เพิ่นมา
คันเพิ่นมาสิเฮ็ดหยังสู่เพิ่นกินนี่เพิ่นมานี่
ก็มีอยู่ที่เฮ็ดให้เพิ่นกินให้เพิ่นมา
มีหยังมีหยังมีหยัง
อิหยังก็มี
<laughs> มีเป็ดมีไก่มีบ่เป็ดไก่
เป็ดไก่ก็มี
อืมกินได้อยู่บ่เป็ดไก่มีกะ
ก็กินได้แต่หากบ่เคยฆ่ามัน
บ่เคยฆ่าบ่
โดย
โอ้ที่ผ่านมาคันเดไผฆ่าให้ซะ
มีแต่พ่อ
พ่อฆ่าให้แล้วน้องคั่วจั่งซี้บ่
ครัวก็บ่ได้ครัวนอกจากแบบเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วก็เฮ็ดเอง
แบบว่าเพิ่นคั่วลกขนให้แล้วมีแต่น้องมีแต่แบบแต่งอยู่แต่งกินเนาะ
โดย
หรือว่ามันหรือว่าแกงหรือว่าต้มแม่นบ่
โดย
โอ
แบบมันครัวมัน้เราบ่กล้าครัว
เป็นจั่งใดย้านบ่
แบบสิบาปมัน <chuckles>
ขี้บาปมันเออ
แม่น เราเคยเลี้ยงอยู่นำกันกันมาแล้วบ่กล้าเฮ็ด
เราเคยเลี้ยงเห็นมันตั้งแต่น้อยน้อยเนาะ
โดย
คันสิฆ่าว่ามึนตาเม้าเม้าแนมเบิ่งอยู่เนาะ
โดย
เออก็บาปมันทุกคนเลยก็เลยให้พ่อหั้นเนาะเป็นคนสังหารให้
โดย
อืมเป็นสาวแบบว่าบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตั่วนี่เนาะ
โดย
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาเคยฆ่าจักเทื่อล่ะเป็ดไก่
บ่เคยฆ่าจักเทื่อ
บ่เคยฆ่าจักเทื่อ
โดย
กบเขียดเดะ
เรื่องกบเขียดนี่ก็แบบเคยอยู่บางเทื่อโดย
เคยบ่ เคยอยู่เนาะ อืมมันตัวน้อยบ่กบเขียด
โดย
อาแบบว่าเป็ดไก่มันตัวใหญ่แล้วก็ขี้บาปมันอีกอย่างเราเลี้ยงมันเนาะ
โดยเราเลี้ยง
กบเขียดเราบ่ได้เลี้ยงเนาะ
โดย เราบ่ได้เลี้ยง บัดไก่เราเลี้ยงแต่น้อยน้อย
เออเลี้ยงไก่บัดเราเลี้ยงแต่น้อยเห็นมันแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
โดย
คันว่าสิมอกใส่หัวมึนตาเม้าเม้าแนมมึงอยู่เนาะ
โดย
<laughs>
ก็คือสิบาปมาแบบนี้แหละ
เออ โดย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 แต่ก็กินแม่นบ่
โดย ก็คิดอยู่แต่ว่าแบบสิบาปมันก็คิดสงสารกันอยู่ซี้
อืม ขี้บาปแต่บาปแต่ตอนตอนสิฆ่ามันเนาะ
โดย
อืมพอฆ่าแล้วบ่เห็นบ่เห็นในตาแล้วก็เออจักเป็ดไก่มาทางใดเนาะก็กินเนาะตัวนี้เนาะ
โดย กิน <chuckles>
อื มอือๆๆก็ถือว่าก็อยากเป็นคนที่บ่มักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตว่าซั้นซะยามวันศีลวันหยังวันพระนี่ลงใส่บาตรอยู่บ่
ก็ลงไปคุตลอด
ลงตลอดบ่
โดย
อ๋อมักทำบุญบ่
โดย
อืมอือๆอ้าวหนุ่มโสดเราเนาะผู้ใดมองหาสาวลาวแบบว่าอ่าบ่ฆ่าจัดบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าหาสาวลาวแบบมักลงใส่บาตรทำบุญเนาะ
โดย
อืมลงคนเดียวบ่แต่ละเทื่อ
บางเทื่อก็ลงกับน้อง
น้องก็ลงแม่นบ่
โดย บางเทื่อก็น้องบ่ลงก็ลงคนเดียว
อืม มักเป็นคนมักใส่บาตรอยู่แล้วบ่หรือว่าจั่งใด
โดย
อืมทุกๆวันพระมันต้องได้ลงใส่แม่นบ่
โดย ต้องลงไปใส่
อืมอือๆใส่แต่ในบ้านบ้านอื่นเคยไปใส่อยู่บ่
บ่เคยไปไส ใส่แต่บ้านตัวเอง
ใส่แต่บ้านตัวเองเนาะ
โดย
อือๆเป็นจั่งใดโทรศัพท์อิหยังก็ยังมีคือเก่าแม่นบ่
มีคือเก่า
เฟซ LINE หยังก็มีคือเก่า
โดย มีคือเก่า
อืมแชตคุยโทรได้สะดวกแม่นบ่
โดย
อืมอือๆๆ <laughs> คันบ่ไปเฮ็ดเวียกหางานหาเงินจั่งซี้น่ะเอาเงินไสใช้แต่ละมื้อนี่
บางเทื่อก็มีแต่พ่อใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ พอให้ได้ใช้เกี่ยวข้าว
มีคนผู้ใหญ่ใจดีบ่
โดย
เออนับถือแบบเป็นลูกเป็นหลาน
โดย
เพิ่นฝากมาให้
โดย
ใช้แบบใช้จ่ายยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
โดย
อืมเพิ่นอยู่ทางใดเพิ่นน่ะ
เพิ่นก็อยู่ทางจังหวัดหั้นไกลกว่าหมู่
อยู่ที่อยู่เป็นคนไทยบ่
จักเป็นคนไทยจักเป็นคนลาวแหละบ่จักคือกัน
<laughs> เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าแนวใดซะเว้าลาวบ่หรือเว้าไทย
เพิ่นเว้าคือคนเสียงอีสานนี่
โอ้คนอีสาน
แต่เพิ่นไปอยู่ทาง
อืม
อือ เขาว่าหยังบ่จักว่าร้อยเอ็ดก็บ่แม่น
อืมๆก็ยังบ่แน่ใจแม่นบ่รู้แต่ว่าเพิ่นนี่เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
เพิ่นเคยช่วยเหลือน้องเรื่อยแม่นบ่
โดย
อืมเคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่บ่
ก็เคยเห็นอยู่
เคยเห็นอยู่เพิ่นเพิ่นน่ารักแพงนับถือ
โดย
อ่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
โดย
อืมอือๆเพิ่นฝากเงินมาให้แต่ละเทื่อก็จะยื่นให้แม่อยู่บ่
ฝากเงินให้อยู่
ยื่นให้อยู่ย้านว่าลักเชื่องเมี้ยนหั้นนะ
ก็บ่ บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อเนาะเออก็ดีแล้วแหละเพิ่นฝากเงินให้ก็ให้แม่นำเนาะ
โดย โดย
จักสิบจักซาวเนาะว่าเออนี่เงินจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาช่วยเหลือเนาะ
โดย
อืมอือๆปั่นจักเทื่อแล้วเฮ็ดนาน่ะ
บ่เคยปั่นจักเทื่อ
ยังบ่เคยปั่นจักเทื่อบ่ปั่นปั่นบัดเดียวแล้วเลยแม่นบ่
โดย เคยปั่นเทื่อหนึ่ง บัดนี้มันมีแต่ตีเอา
โอ้ตีเอา
โดย
ฮ้ายโดนปานใดมันสิแล้วตีเอานี่
ก็บ่โดน
กะข้าวงามบ่ปีนี้
ก็งามอยู่
<laughs> กะว่าสิได้หลายบ่ปีนี้
ก็บ่รู้ว่ามันสิได้หลายส่ำใด
อืมได้หลายไปขายบ่หรือว่าแนวใด
บ่เคยขาย
บ่เคยขายข้าวบ่
โดย
ถ้าให้ถ้าถ้าเอาไปขายนี่ให้ไปไปบ่
บ่
เป็นแนวใด
บ่อยากขาย
บ่อยากขายเนาะ
โดย เอาไว้กินดีกว่า
เพราะว่ารวมๆแล้วก็คือทางน้องนี่ก็ข้าวกินนี่ก็บ่กุ้มอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืมถ้าขายถ้าขายนำแฮ่งอั่นสิเฮ็ดให้เรานี่อึดหิวไวเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่อ่ามีน้อยก็กินส่ำน้อยแต่ว่าให้บ่ให้ขายเนาะ
โดย โดย
อืมมีบ่คนคนในเรือนขายข้าว
บ่มี แต่กี้มีแต่อ้าย
แต่กี้มีแต่อ้ายเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
โดย
โอ้อืมๆๆๆอ่ะก็คือเรื่องผู้บ่าวคือน้องแอนนานี่มักผู้บ่าวอายุรุ่นหลายกว่าเนาะ
โดย
อ่าบ่ว่าสิเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดหยังก็แล้วแต่ลมได้หมดเนาะ
โดย
เปิดใจครั้งนี้ก็หวังว่าจะเจอหนุ่มๆที่แบบว่าเว้าแท้เฮ็ดจริงเนาะก็คือที่ผ่านมาได้แต่คำเว้าแต่ก็ความเป็นจริงบ่มีเนาะ
โดย โดย
โดยโดยอ่ะโอเคทุกคนนะก็มาเปิดใจให้น้องแอนนามื้อนี้ก็หนุ่มๆคนใดอยากทำความรู้จักอีกเนาะหรือว่าหน้าใหม่หรือว่าหน้าเก่าสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาก็ฝากติดตามทางน้องแอนนาเพิ่นแหน่ทุกคนเนาะ
โดย
อ่ะสำหรับมื้อนี้ทางเราก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายด
สบายดีี